เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นก็อดซิลล่า นะครับผม ผมเจอเคนดิวเพราะฉะนั้นผมออกดีกว่า หวังว่าเคนดิวมันน่าจะไม่มาขยี้หน้าผม โอเคมันไม่มา ใช่มันไม่มา เยี่ยม กลัวมากเลยตอนนี้ โอ้โหเลือดแค่นี้เองเหรอ โคตรน้อย แล้วผมไปดีกว่าจังหวะนี้ เดินตัวเตี้ยมออกมาจากไข่ เจ้านอน ตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะ เดินตัวเตี้ยมตามหิมะ เฮ้ย ตอนนี้ค่าอาหารผมก็ ลดไปโคตรเยอะเลย ระยะฟื้นฟูน้ำพื้นที่ เออมหาศาลสัตว์บกสัตว์กินพืชโอ้ยกินพืชด้วยเหรอ เจอขายครับแต่ผมจะไม่เสี่ยงเป็นฟักนะ เอ๊ะ อยากรู้อยากเห็นวะ ผมไปเสี่ยงเป็นฟักดีกว่า มันอยู่อาณาเขตของข้า เดินตัวเตี้ยมออก ต้องเป็นคนที่เป็นเกย์ ผมว่าตัวนี้มันไม่เหมาะกับการเล่นเลย แต่คนที่เขาให้ก็อดซิลล่าผมมาน่าจะใจดีมากอะ ไปเรียนจักเลยครับ
เพื่อไปถึงหน้าผาสูง สองพันห้าร้อย ฟุตเหนือภูเขา ทุกอย่างที่เราทำในคลิปนี้ได้นำพาเรามายังจุดนี้ตรงนี้ สะพานช่องว่าง เกาะไดโนเสาร์ และกระโด ตันจี้ทำไม่มีทางให้หันกลับแล้ว กลัวความสูงอะ นะหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น โชคดีแทนเนอร์ แทนเนอร์จากลาครั้งสุดท้าย และก็เตรียมตัวช่วงเวลาที่หวาดเสียวที่สุดในชีวิตเขา กลัวผมกลัวมากเลยผมโคตรกลัวเลย ไม่สนเหงื่อออกแค่ดูเองนะเนี่ย มันใช้เวลาแทนเนอร์สิบนาทีไปยังจุดสูงสุดของสิ่งปลูกสร้างยักษ์นี้ มันต้องหล่นอยู่ด้านบนแล้ว ผมดีใจมากที่นั่นไม่ใช่ผม และอย่างที่เรารู้ เมื่ออยู่ข้างบน กลัวมากตอนนี้ ต้องลงมา พวกคุณไม่รู้หรอกว่ามันใหญ่ขนาดไหน คุณแทบไม่เห็นแทนเนอร์ด้วยซ้ำ พระเจ้าช่วยพ่อผมจะไหลแล้วเนี่ย สายแล้วเหรอ เขาพุ่งไปอย่างกับกระสุนเลย
เนื่องจากวิดีโอนี้โดนผมอัปโหลดมาแล้ว แต่มีบางภาพหรือบางเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและไม่สามารถเผยให้ดูทั้งหมดนี้ทาง โอ เค You Like จึงได้ทำการแก้ไขและอัปโหลดใหม่อีกครั้ง ซึ่งผมก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับผู้ที่เคยชมแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยชม งั้นคุณก็เตรียมพบกับความสนุกได้เลย
อ่ะ ใครอ่ะ ใครน่ะ
ของใคร
โอ
ของใครของใครของใครจัดการ
้ อ้าว
เร็ว
ของใครไม่รู้แต่เนี่ยสีฟ้า
ของใคร ของใครของใครจัด
ของ ของใคร
จัดการ ทิชชงทิชชู่ขวดน้ำของใครลูก น้องลืมเหรอว่าการเก็บบ้านมันเหนื่อยอ่ะ น้องลืมเหรอ
อันดับที่สิบ คู่รักหัวร้อน
น้องไม่ควรลืมนะ
กับเหตุการณ์ที่โด่งดังมากๆบนโลกโซเชียลจนกลายเป็นกระแสสังคมเรียกว่าคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับคู่รักคู่นี้นั่นก็คือนายพยอมแสงวันดีและนางสาวหทัยรัตน์สมทวินที่ชาวเน็ตต่างตั้งฉายาให้ว่าครอบครัวหัวร้อนเพราะทั้งสองนี้สร้างวีรกรรมมีเรื่องกับชาว
การเก็บบ้านมันเหนื่อยนะลูก ใช่ไหมคะ เข้าใจไหมคะ พ่อพวกหนูไปไหน อุ้ยนี่ร้อยถุงเท้า
หลบหน่อยหลบหน่อย
บ้านเขาไปทั่วแม้แต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไม่มีความเกรงใจ
ถุงเท้าให้หน่อยได้เปล่า
ล่าสุดชาวบ้านจังหวัดระยองก็ออกมาประกาศขับไล่ให้ครอบครัวนี้ไปอยู่ที่อื่นเพราะไม่ต้องการอยู่ร่วมกับบุคคลอันตราย
ถุงเท้าใครที่เกลื่อนอยู่ตรงนี้อ่ะเก็บให้หน่อยได้เปล่า อันนั้นน้ำหวานออกไปทิ้งข้างนอกลูกอย่ามาทิ้งตรงนี้นะ ใช่
มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำ แม่เธอจะเคี่ยวเข็นบอกยังไง เธอก็ไม่ยอมอาบทุกค
น้องทำไมวันนี้ไม่แวะสระผมร้านป้าเอ๋ย
ใครว่าแวมไพร์ผีดุก็อย่า
รั้งที่เธอเดินเข้าไปในตลาด
อะลูก
เมื่อชาวบ้านได้กินต่างวิ่งหนีกันใหญ่ เพราะกลิ่นตัวของเธอรวมกับกลิ่นขี้เต่าผสมกัน เหม็นราวกับขี้ ชาวบ้านต่างขมคออ้วกแตกวิ่งหนีกันเป็นแถวๆ เธอตัวเหม็นมากจนแม่เธอทนไม่ไหวหลอกใช้หญิงสาวให้ไปหยิบหม้อที่ริมสะพานหน่อย พอหญิงสาวเดินไป แม่เธอได้โอกาสก็ถีบเธอตกน้ำลงไปทันที เมื่อเธอตกลงไปในน้ำปลาก็ลอยตายขึ้นมาเต็มไปหมด พอหญิงสาวเห็นก็ตกใจและพูดขึ้นมาว่า อะไรกันนี่เราตัวเหม็นขนาดนี้เลยเหรอ ตั้งแต่วันนั้นมา หญิงสาวก็อาบน้ำทุกวัน จากตัวเหม็นกลายเป็นคนตัวหอม แต่งเนื้อแต่งตัวหน้าตาสะสวย เดินไปไหนต่อไหน ใครๆก็ชมเธอ ตั้งแต่วันนั้นมา เธอก็ไม่เคยที่จะไม่อาบน้ำอีกเลย มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำ แม่เธอจะเคี่ยวเข็นบอกยังไง เธอก็ไม่ยอมอาบ ทุกครั้งที่เธอเดินเข้าไปในตลาด เมื่อชาวบ้านได้กินต่างวิ่งหนีกันใหญ่ เพราะกลิ่นตัวของเธอรวมกับกลิ่น
ที่สุดในโลกในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาโดยเธอมีชื่อว่าอาชาแมนเดลา
ขี้ของกูจะแตกอยู่แล้วตอนนี้
ซึ่งผมของเธอนั้นก็มีความยาวถึง
ตอนนี้
สิบหกจุดแปดเมตรเลยทีเดียว
ขี้ของกูจะแตกอยู่แล้วตอนนี้
สามีของเธอเป็นช่างทำผม
ตอนนี้กูโคตรฟ้าวกู
และเขาก็คอยช่วยทำผม
อะไรเหรอครับ
ทำอะไร
ตัดผมให้เธอมาตลอดตั้งแต่ตอนที่ผมยังสั้น
หึ
โคตรฟ้าวตอนนี้ขี้ของกูนั้นมันจะออกอยู่แล้ว
อยู่
ตอนนี้ขี้กูแตกขี้กูแตกตอนนี้ขี้ของกูมันเลอะเต็มแพมเพิร์ดแล้ว
ขี้ของกูจะแตกอยู่แล้วตอนนี้
ตอนนี้กูโคตรฟ้าวกูโคตรฟ้าวตอนนี้ขี้ของกูนั้นมันจะออกอยู่แล้ว
ทำไมไม่มีใครกินสปาเกตตี้
ฟักเก็ตล่ะ
เอาไม่ จะเต้น
ขี้ของกู
อันดับที่ เจ็ด
แบบไหน
คู่รักสุด perfect
นั่นของใครอ่ะขวดน้ำเปล่าของใคร
อ้ายโบแมนพา
บัคและมิเชลวีเลอร์พวกเขาได้กล่าวว่าเขาคือคู่รักชาวอเมริกันที่ดูดีและสมบูรณ์แบบที่สุดในทุกๆด้าน
จาดาจาดำ จาดำ จาดำจาดา จาดา จาดาอุ้ยภาพหน้าจอน่ากลัวมากเลยอะ
บัคและมิเชลประกอบธุรกิจเกี่ยวกับฟิตเนสเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวและเป็นนักกีฬาชายงาม
จาดาจาดำ จาดำ จาดำจาดา จาดา จาดาจา
นั่น
ทุก
ดาจาดา
ฟ้าเปลี่ยนก็ได้
วันพวกเขาต้องกินอาหารเสริมควบคุมน้ำหนักออกกำลังกาย
ไม่เป็นไรแล้วแต่พี่ชอบแม่แค่ทักเฉยๆว่ามันน่า
และยังใช้เงินไปมากกว่าปีละ
ไม่เป็นไรเลย
สอง ล้านบาทเพื่อเป็นค่าทำผม
เพราะว่า
อบไอน้ำ ทำเล็บ